โอ้โหมาลุ้นอยู่อ่ะเพื่อน เฮ้ย เอาเรื่องเลยเพื่อนนะตอนนี้กำไรเรามาห้าร้อยนะโอ้โหแค่ลุ้น ลุ้นตัวเดียวนะเพื่อนนะ ดูครับเพื่อนๆ ลุ้น scatter แค่ตัวเดียวนะกำไรเรามาที่หกร้อยบาทแล้วนะเพื่อนตอนนี้โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะเอ้า สวัสดีครับผมวันนี้เราก็พบกันกับช่องสกายโพนะเพื่อนนะหรือว่า Demon Slot นั่นเองนะครับผมมาวันนี้ผมก็มาอยู่กันในเว็บ โฟร์ ยู ฟาเบ็ด นะเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นกับสล็อต PG นะเพื่อนๆนะผมก็เอาทุนมาที่ห้าร้อยบาทแล้วเพื่อนวันนี้นะผม ดูเกมใน PG ผมรู้สึกว่าแบบ วันนี้ลิงน่าจะมาแล้วเพื่อนๆนะ เออลิงแม่งน่าจะมาว่ะเข้าไปที่ลิงเลยดีกว่านะเพื่อนนะเออเนี่ยระหว่างที่ลุ้นไปด้วยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อนๆนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไปกันดีกว่าเพื่อนๆนะเอา bet bet สิบบาท bet bet ห้าบาทดีกว่าเพื่อนเออมาขอไปที่ bet ห้าบาทก่อนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆนะเออผมจะได้มีกำลังใจนะครับผมมา ไปกันเลยดีกว่าเพื่อนโอ้ยอืมอะไรมาคิวมาเพื่อนเพื่อนเออคิวมามีต่อไหมอะไม่ต่อเพื่อนไปกันเลยอะ อืม โอ้โห อ่า auto ดีไหมเพื่อน ขอหมุน auto ได้ไหมครับผม ปั่นไปก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวไปหมุน auto กันที่สามสิบเลยดีกว่านะเพื่อนนะ เดี๋ยวไปหมุน auto สามสิบหมุนนะเพื่อนนะเออกับ bet ห้าบาทนะครับผมเราจะได้ไปที่เท่าไหร่นะเพื่อนนะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ไปนะไปกันต่อนะเพื่อนอืม ไปกันเรื่อยๆนะเพื่อนนะไปกันยาวๆนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันกับไอ้กายโพนะเพื่อนนะอยู่กันยาวๆนะวันนี้นะเออสิบมาสิบมาต่อนะเพื่อนมาต่อไหมไม่ต่ออ่ะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้นะเพื่อนนะ โอ้โหแม่งเกินไปนะ เกินไปนะครับผม เออ สิบมาแบบจักรจี้นะเพื่อนนะโอ้โหปั่นแบบนี้นี่ง่วงนอนตายหายนะเพื่อนนะเอ้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าว่ะเพื่อน bet น้อยนะเพื่อนนะ bet น้อยก็อย่างที่บอกแล้วนะอย่างที่อย่างอย่างอย่างว่าเพื่อนเออ bet น้อยนะ ก็จะให้มาน้อยนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหสองบาทนะ bet ห้าบาทนะ ได้ไปสองบาทเพื่อนๆไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ เออแต่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะเพื่อนๆนะผมเอามาที่หนึ่งเอ้ยหนึ่งว่ะห้าร้อยบาทนะเพื่อนๆนะเอามาห้าร้อยบาทเนี่ยเดี๋ยวมารอดูนะผมระหว่างที่รอระหว่างที่ดูไปด้วยกันเนี่ยก็สามารถ กดไลค์กด subscribe ผมได้นะเพื่อนๆนะเออถ้าชอบคลิปผมนะ ไปกันต่อนะไปกันเรื่อยๆเดี๋ยวอีกเก้าหมุนนะเพื่อนๆเออ โอ้ยมายาวๆแบบนี้ของชอบแล้วเพื่อนนะ โอ้ได้มาแค่นี้ว่ะ ยี่สิบห้าบาทแล้วเพื่อนละ อืมหายว่ะเพื่อน สงสัยต้องแบบ เรื่อง bet แล้วเพื่อนขอ A ได้ไหมฮะ A แถวแรกฮะโอ้โหไม่มาว่ะเพื่อน ตกมันเกินไปนะเพื่อนนะ โอ้ยลิงมาลิงมาเอ้ยสวยฮะสวยฮะหกสิบเอ็ดบาทแล้วเพื่อนนะโอ้โหดอกนี้ก็สวยนะเพื่อนนะโอ้โห อือหือแม่งอะไรมันจะขนาดนั้นนะเออยาวๆขอยาวๆนะเพื่อนนะมาต่อไหมโอ้โหไม่ต่อว่ะเพื่อน เออเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าโอ้ไม่ต่อเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อดิเพื่อนนะใช่ไหมผมรออะไรล่ะครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นนะเพื่อนนะ โห เดี๋ยวเราไปเพิ่ม bet กันดีกว่านะเพื่อนนะเฮ้ยเอา bet ที่ยี่สิบนะสิบบาทดีกว่านะเพื่อนนะเออขอสิบบาทนะกับอ่าสิบหมุน auto นะครับผมไป ไปกันเลยนะเพื่อน โอ้โหอะไรฮะแม่งจะเกลือเหรอครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย free game จะมาไหมเพื่อนๆเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผม โอ้โหไม่มาว่ะเพื่อนๆโอ้โหมันเกินไปนะแบบนี้นะ โอ้โห มันเกินไปว่ะเพื่อน อือหือ อยากล้ำเลยอ่ะเพื่อนโอ้โหเฮ้ยมาอยู่ไหมเพื่อนๆมันจะมาให้เราไหมครับผมโอ้โหไม่มาว่ะเพื่อนโอ้โหอุตส่าห์แบบ ลุ้นนะเพื่อนนะโอ้โหลุ้นแบบนี้นะตายหาแน่นอนนะ ไปกันต่อฮะไปที่ bet ยี่สิบบาทแล้วเพื่อนนะอ่ะ auto ไปอีกสิบ auto นะเพื่อนนะเออมาจะได้ไปที่เท่าไหร่นะเออมาลุ้นกันนะคิดจะใหญ่จะต้องนิ่งนะเพื่อนนะ bet ยี่สิบบาทนะหมุน auto ไปที่สิบครั้งนะครับผม เอ้ยขอยาวๆเลยไหมฮะ โอ้โหให้มาอยู่นะเพื่อนนะ เอ้ยอย่างนี้สิให้มันได้อย่างนี้นะเพื่อนไปต่อไหมครับผมจะไปต่อให้เราไหมโอ้โหไม่ไปต่อเลยว่ะ ไปกันต่อดีกว่าเพื่อนเราก็ไปกันต่อนะเพื่อนนะ เฮ้ย โอ้โหดูมันฮะ โอ้โหอย่างเกลือเพื่อน โอ้โหได้มาหกสิบบาทเนี่ยโอ้โหแต่แดกไปให้ไหลไม่รู้นะเพื่อนนะโอ้โหได้มาร้อยนึงแล้วว่ะ อือหือ ร้อยสามสิบไปแล้วเพื่อนนะเออโอ้โหได้มาแค่ร้อยสามสิบบาทนะครับผมอ่าไปลุ้นกันต่อเพื่อนนะเออโอ้โห ดอกบัวบานมาว่ะเพื่อนๆดอกบัวหุบนะไม่ใช่บัวบานนะโอ้โหพูดผิดนะครับผม เอ้ยเอ้ย free game อีกตัวเดียวนะเพื่อนๆนะเอ้ยลุ้นนะมันจะลงมาให้เราไหมเพื่อนๆ มันจะลงมาไหมมันจะลงมาหรือไม่ครับผมอ่ะมารอลุ้นกันนะเพื่อนๆนะเรียบร้อยไม่ลงมานะเพื่อนๆนะอ่ะยังมีได้ลุ้นอยู่เรายังได้ลุ้นอยู่นะครับผมเออลิงนะลิงนะลิง PG นะตอนนี้เรายังไม่ได้กำไรอะไรเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหมากำไรมาที่สามสิบเอ็ดบาทแล้วนะเพื่อนๆนะเอ้ย free game อีกแค่ตัวเดียวนะเพื่อนๆมันจะลงให้เราไหมครับผม โอ้โหไม่ลงว่ะเพื่อนๆแต่ก็ยังมีลุ้นอยู่นะเพื่อนๆนะเออเรายังมีลุ้นอยู่นะครับผมเอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับเนี่ย เฮ้ย ลุ้นนะตัวเดียวนะเพื่อนๆนะโอ้โหไม่มาว่ะ โอ้โหต่อนะโอ้ยต่อนะเพื่อนๆนะโอ้โหยังได้ลุ้นต่อนะครับเพื่อนๆโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นครับเนี่ยมาไหมฮะอีกแค่หนึ่งตัวนะเพื่อนนะให้ไหมฮะโอ้โหไม่ให้ว่ะเพื่อนๆแต่เราก็ยังได้ลุ้นอยู่นะเพื่อนๆนะโอ้โห เปอร์เซ็นต์ได้มีสูงนะเพื่อนนะตอนนี้นะ มาไหมมาไหมมาไหมไม่มาว่ะเพื่อนๆเอ้ยแต่เราก็ยังได้ลุ้นอยู่นะเพื่อนๆนะโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหมันจะให้ลุ้นอย่างอือจะให้ลุ้นไปถึงไหนฮะ โอ้โหเพื่อนๆดูว่าดูว่าทรงนี้ทรงนี้โอ้โหไม่มาแต่ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะเพื่อนๆนะโอ้โห มันจะอะไรกันครับเนี่ยอือหือ โอ้โหมาลุ้นอยู่อ่ะเพื่อน เฮ้ย เอาเรื่องแล้วเพื่อนนะตอนนี้กำไรเรามาห้าร้อยนะโอ้โหแค่ลุ้น ลุ้นตัวเดียวนะเพื่อนนะ ดูครับเพื่อนๆ ลุ้น scatter แค่ตัวเดียวนะกำไรเรามาที่หกร้อยบาทแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะ โอ้โห มันไม่มาให้เราอ่ะเพื่อนๆแต่เราก็ยังได้กำไรอยู่นะเพื่อนๆนะโอ้โหได้ไปที่หกร้อยยี่สิบห้าบาทนะโอ้โหกำไรเรานะเพื่อนๆนะกำไรไปที่หกร้อยนะ อะไรมันจะขนาดนี้เพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวไปปั่นกันต่ออีกนิดนึงดีกว่านะเพื่อนๆนะเออมามาต่อนะมาไหมโอ้โหเอมาเพื่อนๆนะสิบหกบาทว่ะปั่นเศษนะเพื่อนปั่นเศษนะผมปั่นเศษนะเพื่อนๆนะ เออขอจบที่หนึ่งพันบาทละกันนะเพื่อนนะอย่างน้อยก็ขอกำไรแค่ห้าร้อยบาทก็ยังโอเคนะแต่ถ้าได้เพิ่มก็ ไปกันต่ออยู่เพื่อนๆรออะไรล่ะครับผมมาเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะเพื่อนๆนะ เฮ้ย โหไม่มีมาเลยว่ะเพื่อน โอ้ยสิบเอ็ดบาทแล้วเพื่อนนะ อุ้ยสี่สิบบาทแล้วเป็นห้าสิบเอ็ดบาทแล้วครับผมต่อเนื่องนะโอ้โหไม่ต่อเนื่องเลยนะเพื่อนๆนะ หาไปปั่นเศษนะปั่นเศษนะขอจบที่หนึ่งพันบาทนะเพื่อนนะเออขอจบที่หนึ่งพันบาทนะแต่ถ้าได้ต่อไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆสามบาทเราจะกระตี้เหลือเกินนะเพื่อนนะกับเกมลิงมังกี้คิงนะผมกำไรได้มานิดๆหน่อยๆก็นะกินน้อยๆแต่กินนานๆนะเพื่อนนะโอ้โหสิบมาอยู่เพื่อน ลงไหมลงต่อเนื่องไหมลงไหมไม่ลงเอ้ยลงเอว่ะเพื่อนมาไหมแจกกันนะโอ้โหแจกกันไม่มานะเพื่อนนะโอ้เป็นยี่สิบบาทนะครับผมโอ้โหรู้สึกจะกระตี้อ่ะเดี๋ยวลด bet แป๊บนึงนะเพื่อนนะ โอ้โหเป็นที่ bet ห้าบาทเลยแล้วกันนะเพื่อน อ่ะลงมาที่สี่บาทแล้วกันนะเพื่อนนะเออปั่นเศษนะปั่นเศษนะอ่าเรียบร้อยไปแล้วนะเพื่อนๆนะโอ้โหกับทุนห้าร้อยบาทแล้วเพื่อนๆนะได้กำไรมาห้าร้อยบาทแล้วก็ถือว่าโอเคนะกำไรแบบ เท่าเท่าตัวนะเพื่อนๆนะเออกำไรเท่าตัวก็ถือว่าห้าร้อยบาทก็สามารถ ใช้ได้วันสองวันอยู่นะเพื่อนๆเออถ้าใครสนใจอยากเล่นกับผมก็ สามารถสมัครเข้ามาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมกับไอ้เว็บ โฟร์ ยู ฟาเบ็ด นะเพื่อนๆนะผมแนะนำให้สมัครผ่านลิงก์ล่างล่างใต้คลิปนะเพื่อนๆเออไอ้เว็บ โฟร์ ยู ฟาเบ็ด เขามีระบบรองรับ True Wallet นะเพื่อนๆนะเออแบบสมัครผ่านสมัครขั้นต่ำนะเพื่อนขั้นต่ำนี้สิบบาทนะเพื่อนๆนะมีแค่สิบบาทเพื่อนๆก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ